ครับ เดี๋ยวมาดูวิธีเป่าแกนใสกันนะครับ ใช้ไฟฟู่เป่านะครับ จะปรับหัว ให้ไปเห็นเปลวไฟครับเป็นแหลมอย่างนี้นะครับ ส่วนวิธีการเป่า เราจะเป่าด้านแกนทีละข้างนะครับ ด้านซ้ายขวา เราจะเป่าผ่านไปเลยครับ เราจะไม่เป่าแช่นะครับ ส่วนวิธีการเป่าเดี๋ยวดูนะครับ เป่าผ่านไปเลยนะครับ ค่อยๆไล่ไปเลยนะครับ ไม่ต้องแช่ครับ ปล่อยเป่าผ่านไปเลยนะครับ เลยไปเลยนะครับ เพราะว่าแล้วเราแช่แล้วเดี๋ยวจะไหม้นะครับ พอครบรอบแล้วจากนั้นเราก็พลิกมาเป่าอีกด้านหนึ่งครับ เป่าเหมือนกับด้านที่แล้วครับ เป่าผ่านไปเลยนะครับ พอเสร็จแล้วครับ เห็นไหมครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าใส่ไม่ใส่จะเป่าข้างนอกให้ดูด้วยก็ได้ครับ เห็นไหมครับ